สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ข่าวดี เตรียมรับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมิถุนายน 2563 ใช้ได้ 7 สิทธิประโยชน์ค่ะ และวันนี้ทางช่องได้นำเสนอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมักเรียกว่าบัตรคนจน ก็ยังคงได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือจากบัตรคนจนเหมือนเดิมค่ะ และทางช่องได้รวบรวมปฏิทิน บัตรคนจนในเดือนมิถุนายน 2563 มาฝากพี่น้องกันค่ะ และขอย้ำก่อนว่าวันที่ระบุก็จะเป็นวันที่เริ่มโอนเงินเข้าบัญชี ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะทยอยจ่ายเงินไปเรื่อยๆ จนครบทุกคนค่ะ ดังนั้นผู้รับเงินอาจจะได้รับเงินหลังจากวันที่ระบุแล้วนะคะสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงใช้ได้ปกติ ไม่มีหมดอายุ ใช้ได้กับผู้ถือบัตรทั่วประเทศ 14 ล้านคนค่ะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้ยังคงใช้ได้ 7 สิทธิพิเศษ สิทธิที่ 1 คือ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค จากร้านค้าประชารัฐที่เข้าร่วมรายการจำนวน 200-300 บาทต่อเดือนค่ะ 2. ช่วยเหลือค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ แบ่งเป็นรถเมล์รถ BTS 500 บาท รถบขส 500 บาท และรถไฟ 500 บาทต่อเดือนค่ะ 3. วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาท 3 เดือน โดยนำบัตรคนจนไปแลกซื้อแก๊สที่ร้านค้าที่เข้าร่วมรายการค่ะ 4. วงเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน ได้รับเงินเดือนละ 50 บาทถึง 100 บาทต่อเดือน ตามเกณฑ์รายได้ต่อปีค่ะ 5. เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% จากการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และใช้บัตรรูดซื้อสินค้าตามร้านค้าที่เข้าร่วมรายการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 100 บาท ได้แวตคืน 5% เข้าบัตรคนจนในเดือนถัดไป 5 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 1,000 บาท ได้คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจนในเดือนถัดไป 50 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 10,000 บาท ได้เงินแวตคืน 5% เข้าบัตรคนจนในเดือนถัดไป 500 บาทค่ะ 6. เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ถึงเดือนกันยายน 2563 ระยะเวลา 11 เดือนค่ะ 7. เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ถึงเดือนกันยายน 2563 ระยะเวลา 11 เดือนค่ะ อย่างไรก็ตามแม้จะมีกำหนดวันโอนเงินเข้าบัญชีแน่นอน แต่เนื่องจากผู้มีสิทธิ์จำนวนมากทำให้ต้องทยอยจ่ายเงินเข้าบัตร ผู้ที่ถือบัตรคนจนบางราย อาจจะได้รับเงินหลังจากวันที่ระบุไว้ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์สวัสดิการสังคม เพียงกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดปุ่มตรวจสอบ จะสามารถทราบผลได้ทันทีค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ